เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ หลังนี้ครับ 890,000 บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มเลยครับ บ้านใหม่พร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวาเลย มีทั้งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกแบบครับ ตอนนี้ดูแบบนี้ก่อน แล้วก็อีกแบบข้างหลังนู้นนะครับ เป็นสไตล์ทรงนอร์ดิกครับ ทางนี้ก็เป็น 2 ชั้นนะครับ ชั้นบนเป็นไม้เนื้อแข็ง ชั้นล่างก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐฉาบปูน เนื้อที่กว้างๆครับ 200 ตารางวา แต่ราคาแบบถูกมากครับ 890,000 บาทครับ ราคานี้ มีทั้งแบบทรงไทยครับ แบบทรงไทยมี 1 ห้องนอนครับ ชั้นบน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ระเบียง ชั้นล่างก็มีอีก 1 ห้องนอนครับ มีห้องครัว ห้องนั่งเล่น พร้อมปูกระเบื้องอย่างดี ตัวบ้านเป็นไม้นะครับ ทาสีเรียบร้อย ชั้นล่างเป็นปูน ทรงจั่วครับ เป็นทรงไทย ยกพื้นสูง ชั้นล่างเป็นปูนครับ ตามนี้เลย บ้านใหม่ครับ ทำใหม่เลย ภายในก็ตกแต่งอย่างดี แล้วก็เป็นแบบทรงจั่วนะครับ รายละเอียดเป็นบ้านชั้นเดียว มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ขออภัยครับ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ 2 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำ แล้วก็มี 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าครับ อยู่อาศัยได้จริง มีเพื่อนบ้านไม่ห่างกัน น้ำไฟครบเลย พิกัดอยู่อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใกล้กับโรงพยาบาลอำเภอตลาดปตทเซเว่นในรัศมี 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ อยู่กลุ่มเดียวเลยละแวกเดียวเลยครับ โรงพยาบาลโรงพัก สถานที่ราชการ วัดโรงเรียนนะครับ 5.5 กิโล วัดใกล้ๆก็มี 800 เมตรครับ วัดหนองโก ใกล้ทางหลวงชนบท 2.5 กิโลเมตรครับ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ